ปัจจุบัน อัตราการเกิดคดีอาชญากรรมมีเพิ่มขึ้น และทวีความรุนแรงมากกว่าในอดีต สร้างความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นวงกว้าง หลายประเทศทั่วโลกจึงได้มีการนำนิติวิทยาศาสตร์มาใช้ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในคดี และเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ระบุตัวผู้กระทำความผิดเพื่อนำมาลงโทษตามกฎหมาย
การปฏิบัติงานด้านนิติวิทยาศาสตร์ในประเทศไทย ควรกำหนดให้เป็นวิชาชีพที่มีกฎหมายควบคุม เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานมีมาตรฐาน คุณวุฒิ ความรู้ ความสามารถ และมีจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพนิติวิทยาศาสตร์ เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ รวมทั้งจะต้องมีการส่งเสริมพัฒนาการด้านทักษะการตรวจวิเคราะห์ในสาขานิติวิทยาศาสตร์ต่างๆ อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน และเป็นระบบ เพื่อให้ผู้รับบริการทุกภาคส่วนได้รับการคุ้มครองตามสิทธิและเสรีภาพ และได้รับประโยชน์สูงสุดจากกระบวนการยุติธรรม
ก็เป็นโอกาสอันดีที่สภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้มีกำหนดสาขาควบคุมด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่จะนำพาให้เกิดสาขาวิชาชีพด้านนี้อย่างชัดเจนในประเทศไทย ทำให้นักนิติวิทยาศาสตร์เรามีความรู้ความสามารถสูงขึ้นทัดเทียมนานาประเทศ เช่นเดียวกันนี้สาขาทางด้านการแพทยศาสตร์ที่ใช้ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นั้น ก็จะต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐานอย่างสากล ก็ในที่นี้คิดว่าในอนาคตความเจริญก้าวหน้าในประเทศไทยเราก็จะสามารถจะส่งผ่านความยุติธรรมเข้าสู่สังคมและกระบวนการยุติธรรมไทยได้
ผมมั่นใจว่าจากการที่มีกฎหมายรองรับให้วิชาชีพนิติวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาชีพหนึ่ง จะสามารถทำให้มีการพัฒนาการในด้านของมาตรฐานในการตรวจพิสูจน์ พัฒนาการในเรื่องของอาชีพนิติวิทยาศาสตร์ ให้เป็นสาขาหนึ่ง และเป็นที่ยอมรับของประชาชนในอนาคตได้อย่างดี
ความเป็นมาของพระราชกฤษฎีกากำหนดสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมสาขานิติวิทยาศาสตร์ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้บริหารสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สนับสนุนให้ผู้ปฏิบัติงานของสถาบันเข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปีสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วราพร พรหมวิกร ผู้แทนสถาบันเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาเพิ่มสาขานิติวิทยาศาสตร์เป็นวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมอีกสาขาหนึ่ง ต่อมาสภาวิชาชีพได้แต่งตั้งคณะทำงานศึกษาหลักเกณฑ์และมาตรฐานวิชาชีพด้านนิติวิทยาศาสตร์เพื่อตราเป็นพระราชกฤษฎีกาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมสาขานิติวิทยาศาสตร์ หก สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจได้ประชุมหารือและมีความเห็นชอบร่วมกันในการดำเนินการให้มีพระราชกฤษฎีกาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมสาขานิติวิทยาศาสตร์ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เชิญผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมโครงการสัมมนารับฟังความเห็นเกี่ยวกับวิชาชีพนิติวิทยาศาสตร์ทั้งนี้ที่ประชุมยังได้เห็นชอบให้มีการจัดตั้งเครือข่ายนิติวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ที เอฟ เอส เอ็น เพื่อให้มีแนวทางการปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการและเทคโนโลยีระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนำไปสู่การพัฒนางานนิติวิทยาศาสตร์ของประเทศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถาบันได้จัดจ้างบริการทำงานวิจัยเรื่องการศึกษาขอบเขตของงานนิติวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยและจำนวนผู้ปฏิบัติงานนิติวิทยาศาสตร์แยกรายสาขาเพื่อเป็นข้อมูลประกอบให้เห็นถึงความจำเป็นในการกำหนดให้สาขานิติวิทยาศาสตร์เป็นสาขาควบคุมทั้งนี้สภาวิชาชีพได้นำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ประกอบการจัดประชุมรับฟังความเห็นจำนวนสองครั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาวิชาชีพได้เชิญผู้บริหารสถาบันและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วมการประชุมหารือและได้จัดทำและเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมสาขานิติวิทยาศาสตร์ต่อปลัดกระทรวงอวเพื่อพิจารณาและเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรี สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมและในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดสาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้การกำหนดให้สาขานิติวิทยาศาสตร์เป็นวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุมตามกฎหมายจะส่งผลให้เกิดการกำกับดูแลให้การประกอบวิชาชีพสาขานิติวิทยาศาสตร์มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับสากลเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมและประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม